เปิดไปเดิมด้วยไอ้นี่เลยแล้วกัน หา เฮ้ยผมมึงอะอย่าบอกนะว่าแกคือเก๋
ใช่
เฮ้ยนมเล็กกูรับไม่ได้ไปเลย
นั่นคนบินได้ใช่ไหมนะ
นักกีฬาเบอร์3ได้ทำการนำไปแล้วครับ ฉากที่ใครๆก็คุ้นเคยนี่มึงเป็นใครหน้าไหนถึงมากินมันฝรั่งตอนหน้าของฉันเนี่ยฮะ <coughs> คืนแป๊บ ฉันคือพ่อของเจ้า Star Wars EP 19563โกหน้าประตูสินะ เอาละนะครับนักเตะมือหนึ่งกำลังจะเตะแล้วเอายังไงครับเขาเตะไปเรียบร้อยแล้วครับน่าตอนนี้จะเข้าโกลหรือเปล่าก็เต็มหน้าเลยทีนี้
เซฟไว้ได้ครับผม
เมื่อมีคนมาเห็นซิกแพคของคุณ เฮ้ยจะ เฮีย
เพลงมันช่างบิ้วอารมณ์อะไรอย่างงี้
ขอกระซิบหน่อยนะ You want to suck a dick โอ้โหมันจะแมวมากเลยครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ตายตาหลับได้สักทีเนี่ย
มึงได้ตายสมใจอยากละ
เอาละมาลือเกียวซังผมจะโดดเข้าไปแล้วนะ ออกมาจากทางไหนวะเนี่ย ช่วงทำอาหารฮาเฮตอนที่หนึ่งอีกแล้วเหรอวะ ฉันว่ามันยังสูงไม่พอนะงั้นเราก็ควรเปิดไฟความแรงสูงสินะแต่ว่าเราจะไปเอาพลังงานขนาดนั้นมาจากไหนกันล่ะเจนสัมผัสได้ เผาแม่งเลยเนี่ยแรงสูงมากในที่สุดก็สูงสักทีฮัจจะปะ อ้าวเกียมเลยโชว์ได้ปิดตัวลงแล้ว ใส่เบาๆหน่อยสิมันเจ็บนะเฮ้ยมันใหญ่เกินไปอะหยุดก่อนมันฟิตมากเลยนะ เฮ้ยนายมาเอาช่วยเอาออกหน่อยดิ
ได้ครับผม ไหนดูซิ แต่งตัวเสร็จแล้ว อ้าวไม่ใช่แบบที่คุยกันไว้นี่หว่า
เฮ้ยจะปะเฮ้ยจะล่มแล้ว
นั่นไงเสือกมีร่มวิเศษอีก
ล่มอะไรแหลมจังวะ เราขอยืมเพียงเท่านี้เพราะเธอสวยไปที่จะตายเอาละไอ้ง่างมึงเปิดประตูไส้สัตว์ชื่อว่านายควรปล่อยเราไปนะ
แล้วทำไมนายเสียงหล่อไม่เข้าหน้าเลยเนี่ย
เรื่องของมันไอ้หมวกทอง
มึงรอไปฟังแล้วกัน
เพลงอะไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจข้าได้นายแน่ใจนะ เริ่มกันเลย เฮ้ยจะปะ ยังแค่สนุกว่ะ ถึงนายจะเป็นตัวร้ายนายก็ฆ่านางเอกฉันไม่ได้นะกูพูดเลยไหมเนี่ยฉันไม่ปล่อยแกไว้หรอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเบรกแตกเฮ้ย เหี้ยข่าวที่ผ่านเลยว้า
โอ้โห
ช่างเลยอาหารตาจริง
เฮ้ยมันถกขึ้นเรื่อยๆนะ
จับตาจับตูดมองเลยกู กันไม่ไหวแล้วนี่ขนาดกูเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
เกิดทะเลเลือดในจังหวะนี้
นั่นแหละ ลนไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลย เพื่อชีวิตอันแสนสดใสของฉันในวันพรุ่งนี้ เฮียแล้ววะเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยนี่มันก็ไม่แย่เสมอไปนะเนี่ยบ้าเอ้ย